จะ
ซึ่งคุณฝ้ายเองมีปัญหาเรื่องเป็นซีสที่ปีกมดลูก
ค่ะ
เป็นเมื่อไหร่ยังไงฮะ
อ๋อมันจะมีอาการตอน เมื่อปลายปีของสี่ห้าค่ะ
ปลายป
ปวดท้องเอ้ยี
ห้าสี่
ห้าสี่ห้าสี่
ห้าสี่ก็ช่วงน้ำท่วม
ใช่ค่ะ
อ่าฮะยังไงฮะ
ก็เวลาเป็นประจำเดือนก็มันจะรู้สึกปวด
ปวดมาก
ปวดแต่ไม่ถึงขั้นมากอ่ะมันก็
อืม
หน่วงหน่วงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ปวดมากแล้วก็อยู่ประมาณสักสองสามเดือนก็ออกอาการแบบปวดมาก ปวดชนิดว่า ลุกดิกไปไหนไม่ได้นอนอยู่กับที่อ่ะ
อืม
ปวดมาก
อืม
ก็ให้ให้แฟนอ่ะไปไปซื้อยามาค่ะ
คืออันนี้ปวดผิดปกติ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ก็ให้แฟนไปซื้อยามาทาน
ครับ
ทานยาก็หายพอมันจะเป็นบ่อยมากขึ้นนะคะเป็นอยู่เรื่อยๆปวดอยู่เรื่อยๆอะค่ะ
อืม คือเป็นมากขึ้นรุนแรงขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าวเสร็จแล้วตัดสินใจต้องไปหาหมอละ
ก็วันนั้นมันเป็นมากเป็นจนแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วอะก็โทรไปหาเพื่อนข้างบ้านนะคะว่าพาพาไปหาหมอหน่อยอะไรเงี้ยไปโรงพยาบาลหน่อยเขาก็พาไป
อืม
ก็คุณหมอไปตรวจว่าเป็นซีสี่เซนแล้วนะอยู่ข้างซ้าย
ซีสสี่เซนอยู่ข้างซ้าย
ใช่ค่ะ
อ๋อฮะแล้วต้องทำยังไงฮะ
ก็คุณหมอก็ให้ให้ยามาแล้วเขาบอกว่าถ้าอาการไม่ดีขึ้นหรือว่าอะไรก็ให้ให้ไป เอ่อสองอาทิตย์ไป
ครับ
แล้วถ้าไม่หายก็สองเดือนผ่า
อ๋อคือให้ดูระยะเวลาถ้าสักประมาณสองเดือน
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ดีขึ้นต้องผ่าออก
ใช่ค่ะ
อ่าฮะแล้วยังไงฮะ
อ๋อแล้วตอนนั้นก็ รู้จักกับน้องน้องเขาก็ตื้อ แบบไม่ตื้อแล้วแบบเหมือนว่าเขาไปแนะนำอะค่ะ
อืมอืม
ก็ไม่สนใจ ไม่สนใจเพราะว่าเรากินสินค้าเยอะอาหารบำรุงหรืออะไรเงี้ยเยอะมากเราก็บอก
อืมอืมอืม
เฮ้ยนุชของพี่นะอยู่ตู้เย็นเนี่ยเต็มเลยอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไม่เปิดใจแต่ก็สมัครทิ้งไว้
อืม
แล้วก็ มันเป็นมากจนทนไม่ได้แล้วก็คุยกันเงี้ยค่ะโทรคุยกันเล่าเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยนุชก็บอกพี่ลองกินบีมสี่สีเขียวอะไรเงี้ยก็มาทานบีมตอน
ครับ
ประมาณเดือนกุมภา
อ่าฮะปีนี้
ใช่ใช่ค่ะปีปีนี้ค่ะ
อ่า อ่าฮะเสร็จแล้ว
ก็ก็ทานบีม นุชก็จะแนะนำว่าเออพี่ฝ้ายทานวันละหกเม็ดนะคะอะไรเงี้ยค่ะอัดไปเลยสามเดือนศาสตราจารย์ดอกเตอร์บอกว่า อัดไปเลยวันละหกเม็ดแล้วก็เดี๋ยวก็ไม่ถึงสามเดือนหรอกเดี๋ยวก็หายอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็อัดอัดเลย
อัดวันละหกเม็ด
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่ถึงสามเดือนก็หาย
ใช่ค่ะเขาบอกเดี๋ยวมันก็ฟอพี่ฝ้าย เดี๋ยวก็กินไปเลยหกเม็ดหกเม็ดอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วทานยังไงหกเม็ดนะเช้า
เช้าค่ะเช้าสองกลางวันสองเย็นสอง
กลางวัน เย็นสอง
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นอย่างนั้นจริงไหมฮะอาจารย์
ก่อน ก่อนอาหาร
คุณต้นไม่ต้องมองผมผมไม่มีมดลูกต้องมอง
<laughs>
อ้าวแต่ทานได้
ครับ
ในหลักการรับประทานเนี่ยทานได้เพราะว่ามันไม่มีมันไม่ใช่ยาถูกไหมอาจารย์มันไม่มีคำว่าเกินปริมาณ
ใช่ครับใช่ครับ ไม่ไม่เป็นไม่เป็นปัญหาครับ
อ่ามา
ถ้าทานน้อยๆมันก็จะใช้ระยะเวลายาว
มันก็จะระยะเวลากว่าจะออกผล
ครับ แต่ว่าเราเวลาปวดมันปวดแต่ละเดือนมันปวดมากนะฮะ
อืมอืมอ่าเสร็จแล้วยังไงต่อฮะหกเม็ด
ครับ
หกเม็ดค่ะ
กี่กี่วันกี่เดือนถึงรู้สึกว่ามันมี ปฏิกิริยากับตัวเรา
ก็รู้สึกก็ทานแล้วก็ตอนที่ว่าจะปวดอ่าประจำเดือนหน่วงๆอะไรเงี้ยมันก็เออมันก็หายอะค่ะไม่ไม่มีอาการแล้วมันก็ดีขึ้นแล้วก็บอกว่า
อืมอืม
เออนุกก็บอกพี่ฝ้ายลองไปตรวจดูสิอะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็เฉยเราก็ยังไม่ไปอะค่ะ
เอาก็อยากรู้นี่
ใช่
เออ
<laughs> ก็เลยไปเมื่อวันที่สิบแปดมิถุนายนเนี้ยค่ะ
อ่ะฮะ
ไปหาหมออีก
เดี๋ยวกุมภากุมภา เริ่มทาน
มีนา ใช่
กุมภามีนาแต่ก็ยังไม่ได้ผ่าเลยนะ
ประมาณประมาณ ค่ะยังค่ะ
พอเริ่มกินกุมภาถ้าไม่เห็นผลมีนาเมษา พฤษภาต้องผ่าแล้ว อ่าเสร็จแล้วเพิ่งไปตรวจเมื่อมิถุนา
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ไปไปตรวจแล้วก็
คุณหมอตรวจ
ใช่ค่ะคุณหมอตรวจ ก็คุณหมอตรวจอยู่ เขาว่าไม่เป็นอะไรนะคะปกติฮะคุณหมอไม่เป็นอะไรเหรอเพราะหนูมาตรวจเมื่อ
เมื่อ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 ก่อนกุมภาอ่า
ใช่ค่ะ มีประวัติอยู่แล้วว่าคุณหมอว่าสี่เซนเขาบอกไม่เห็นมีอะค่ะแล้วเขาก็เอาจอให้ดูอะค่ะ
อืม
เอ็กซเรย์พอตรวจ ชุดใหญ่เขาบอกไม่เห็นมีอะไรบอกฮะไม่มีไม่มีเหรอก็ถามบอกจริงเหรอจริงเหรออะไรเงี้ยค่ะ
คุณหมออ่านประวัติผิดคนป่ะฮะ
ใช่แล้วแล้วตอนหลังคุณหมอเขาก็บอกว่าคุณหมอบอกว่าทานคุณทานยาอะไรมาไหมหรือว่าอาหารเสริมอะไรมาไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็บอกอ๋อทานค่ะทานของเอ่อมังคุดอะค่ะของบิมของบิมอะค่ะแล้วก็น้ำมังคุดอะค่ะ
อ่าอ่า ค่ะ
เอ่อของศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อะไรเงี้ยวิเชษอะไรเงี้ยก็บอกเขาบอกเขามาคราวหน้าเอามาให้เขาดูด้วยอะค่ะ
อ่าฮะ เออ จะได้ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะฮะ แต่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือการวินิจฉัยยังไงก็คือถูกต้อง เพราะดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์ด้วย
ใช่ค่ะใช่
ถูกไหมฮะจากฟิล์มที่ที่ตรวจผมไม่รู้ใช้เอ็กซเรย์หรือเปล่าอาจารย์
อัลตราซาวด์มั้ง
ใช่ค่ะอัลตราซาวด์
อ๋อเป็นอัลตราซาวด์นะฮะแต่ก่อนแต่ไออาการที่ปวดท้องก็หายด้วย
ใช่ค่ะ หายค่ะหาย
ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะเอออาจารย์ถาม คือทานกุมภาแล้วหายปวดเมื่อไหร่
ตอนไหนอะคะตอนทาน ใช่พอทานแล้วก็ดีขึ้นก็ลืมไปเลยว่าเคยปวดท้องอะค่ะ
ไม่ได้จำว่าเมื่อไหร่ด้วย
ใช่ค่ะไม่จำเลย
เออนะฮะ
แต่แต่ตอนนั้นเอ่อ ตอนที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลหนึ่งใช่ไหมคะแล้วหนูก็เลยอีกอีกเดือนหนึ่งหนูก็ไปตรวจอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่โรงพยาบาลที่ประจำ ที่โรงพยาบาลรามอะค่ะ
อืมอืมอืม
เขาก็บอกมีค่ะ อ่าตอนนั้นนะคะมีแล้วตอนหลังก็เลยบอกนุชพี่เอาอะไรเงี้ยโทรให้นุช
อืม อืมอืมอ๋อก็คือ
แล้วเล่าให้นุชฟัง
มีหาคุณหมอสองท่านเพื่อตรวจดูว่าถูกต้องไหม
ใช่ค่ะสองที่ ใช่ค่ะ
เอ่อเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์นภัยจะถามว่าเป็นซีสแบบไหนหรือเปล่าฮะหรือยังไงฮะ
คือตะกี้ถามว่าหายปวดเมื่อไหร่ใช่ไหม ปกติเนี่ยมันจะปวดช่วงมีประจำเดือนใช่ไหมก่อนมีประจำเดือนส่วนใหญ่ซีสมันจะปวดช่วงนั้นเยอะ
ใช่
ก็จะเป็นเดือนละครั้ง
ค่ะมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าของน้องนี่ถ้าคือถ้าก้อนมันใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็อาจจะไม่ใช่ปวดวันละครั้งมันอาจจะมีถี่ขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ใช่ค่ะหนูจะปวดอ่าเป็นประจำเดือนก็ปวดพอพอหลังเป็นแล้วก็ปวดปวดอยู่เรื่อยแล้วมันจะถี่ขึ้นเลยอะค่ะอาทิตย์ละครั้งหรือว่า
อืม
อ่าสองอาทิตย์เว้นอาทิตย์แล้วค่ะปวดแล้วค่ะปวด
อืม บิมเข้าไปทำอะไรให้ซีสมันหายไปอะครับอาจารย์ฮะ
ค่ะปวด
<laughs> อาจารย์อาจารย์พิเชษบอกผมตอบไม่ได้เพราะผมไม่มีมดลูก
ใช่ ผมพยายามมีแต่มันไม่มี
ก็ โดยปกติเนี่ยนะคะ ซีสหรือเนื้องอกหรือมะเร็งอะไรพวกเนี้ย ถ้าคนที่มีระบบภูมิคุ้มกันปกติเนี่ยร่างกายก็จัดการอยู่แล้ว
ครับ
นะคะเพราะว่าเซลล์ของร่างกายเนี่ยถ้ามันเกิดกลายพันธุ์ไปเป็นเนื้องอกหรือมะเร็งอะไรพวกเนี้ย มันจะมีลักษณะผิวของเซลล์เนี่ยผิดไปจากปกติซึ่งร่างกายจะตรวจสอบได้ พอร่างกายตรวจสอบได้ร่างกายก็จะ ไปกระตุ้น เซลล์นักฆ่าที่อาจารย์พิเชษเรียกเอาไว้ก็คือ natural killer cell กับ cytotoxic T cell เนี่ยนะฮะให้ไปจัดการ หรือร่างกายอาจจะพยายามเพิ่ม ที เอช สิบเจ็ด
ครับ
เพื่อที่ไปจัดการกับเซลล์พวกนี้
อืม
นะฮะ ผลิตภัณฑ์ของเราอาจารย์พิเชษต่อเลยทำอะไรได้มั่ง
ก็สร้าง ที เอช หนึ่ง
ครับ
ซึ่งไปทำให้ Natural Killer Cell
อ่าฮะ
เม็ดเลือดขาวจัดการกับซีสซึ่งเป็นสิ่งแปลกปลอมถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม
อืม
นะครับได้สองเท่า
อืมฮึ
ประสิทธิภาพสองเท่า
ครับ
กินหกเม็ดนี่นะฮะ ภายในสิบห้าวันน่าจะมี ที เอช สิบเจ็ด สร้างขึ้นมาเกินกว่าห้าเท่า
อืม
เพราะฉะนั้นความสามารถในการจัดการตรงนั้นก็เพิ่มขึ้นอีกห้าเท่า
ครับ
สองคูณสองเท่าแล้วคูณอีกห้าเท่ามันก็เป็นสิบเท่านะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมันจะรวดเร็วมากสี่เซนนี่ไม่ไม่เหลือละนะ
ทุกวันนี้ก็ลดปริมาณหรือว่ายังทานเท่าเดิมฮะ
ลดค่ะ
ลดแล้ว
ใช่ค่ะเหลือสี่
นะฮะซึ่ง เหลือวันละสี่เม็ดก็น่าจะเพียงพอ
ใช่
ก็น่าจะลดไปได้อีก
เออ
ยกเว้นว่าอยากจะสวยเต่งตึง
มีมีผลไหมฮะ
ค่ะมีค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงฮะ
แล้ว ก็รู้สึกว่าเพื่อนเพื่อนบ้านนะข้างๆเขาก็จะทักว่าไปทำอะไรมาอะไรรู้สึกดูสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่าโอ้โหเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสาวๆรีบรับประทานใหญ่เลยนะฮะ
ใช่แล้วก็ทีนี้ก็จะมีไอเนี้ยค่ะจมูกเนี้ยค่ะคือว่าเออไปไปเสริมมาแล้วทีนี้ไปไปขัดหน้ามันอักเสบใช่ไหมคะ
ครับ อืม ครับ
อักเสบแล้วก็ไปไปเอาออก
อืม
แล้วมันก็เป็นแผลลึกเวลาไปล้างเนี่ยน้ำยาเนี่ยมันลงคอเลย
อืม
แบบมันทะลุมา
ครับ
พอทานน้ำมังคุดบิมเงี้ยมันก็เออ รู้สึกดีอ่ะมันมันขึ้นเร็วมันตื้นเร็วอ่ะ
อ๋อคืออาการอักเสบมันก็หายไป
มัน ใช่ค่ะ
ครับ
ด้วย
ใช่
ผมอยากจะเสริมนิดหนึ่งเกี่ยวกับการที่ทำให้ผิวพรรณเต่งตึงนี่นะครับ องค์ประกอบหนึ่งในแคปซูลสีเขียวกาซิเนียของเราเนี่ยฮะ
ครับ
มีความสามารถในการสร้างคอลลาเจน
อืม
คอลลาเจนก็เป็นส่วนประกอบของผิวหนัง
ครับ
คอลลาเจนชนิดที่หนึ่งและชนิดที่สาม
อืม
เป็นส่วนประกอบของผิวหนังของทุกคน
ครับ
แล้วคอลลาเจนชนิดที่หนึ่งเนี่ยประกอบด้วยเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผิวหนัง
อืม
แล้วก็จะเป็นส่วนที่หายไปเมื่อมีอายุมากขึ้น
ครับ
เมื่อมันหายไปคุณต้นคิดว่าเป็นอะไรฮะหน้าของเราก็จะ
ก็จะเหี่ยวนะฮะ
ครับ ถ้ามามีการสร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้นหน้าของเราก็จะ
ตึง
ตึงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แคปซูลของเรามีประสิทธิภาพในการทำตรงนั้นชัดเจนมากๆนะครับนะชัดเจนมากๆเพราะฉะนั้นอย่าได้แปลกใจครับว่าจะมีการยกกระชับของผิวหน้า
อืมอืมอืม ครับ
นะฮะแล้วเราก็เอาคุณสมบัติตรงนี้แหละ
อืม
ปัจจุบันเนี้เราเสริมเข้าไป
เป็นครีม
ตอนนี้ ทำเป็นทำเป็นซีรั่มทำเป็นครีม
อ๋ออ่าฮะ
ก็ก็ปัจจุบันก็กลายเป็นเด้งแล้วเด้งอีกนะฮะ
เด้งแล้วเด้งอีกนะฮะเด้งเด้งเด้งให้ชินเลยนะฮะ
ครับ
<laughs> อ่ะขอบคุณมากครับคุณนุชกับคุณฝ้ายนะครับ